นาฬิกา30 นาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินยังโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายก ทรงเป็นประธานในงานวันคล้ายวันพระราชทานกำเนิดโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าครบรอบ 113 ปี โดยมีพลเอกวัฒนชัยวุฒิสิริรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกมงคลอัมพรพิสิทธิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเอกธีรเดชมีเพียรปลัดกระทรวงกลาโหมพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ผู้บัญชาการทหารบกพลโทสมทัศน์อัตนันท์ผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าพร้อมด้วยเหล่าข้าราชการทหารเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จทรงประกอบพิธีวางผ่านพุ่มและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินยังหอประชุมโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าทรงประกอบพิธีถวายสังฆทานเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานกำเนิดโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเป็นสถาบันการศึกษาทางการทหารระดับอุดมศึกษาที่ทันสมัยสถาบันหนึ่งในบรรดาอารยประเทศได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสถาปนาขึ้นเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2430 ณ บริเวณพระราชวังสรานรมเดิมเรียกชื่อว่าโรงเรียนคาเดสคูลและโรงเรียนนายทหารสรานรมต่อมาได้มีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงชื่อเรียกสถานที่ตั้งและหลักสูตรการศึกษาเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายการศึกษาแห่งชาตินโยบายกองทัพบกและสถานการณ์ของประเทศมีภารกิจหลักในการผลิตนายทหารสัญญาบัตรให้แก่กองทัพบก
เวลา 16:30 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ยังหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่นิสิตที่สำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประจำปีการศึกษา 2542 ในการนี้สภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬาในฐานะที่ทรงมีพระปรีชาสามารถความรู้ประสบการณ์และพระวิสัยทัศน์ทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาเป็นอย่างยิ่ง และวันนี้มีผู้ทรงคุณวุฒิสาขาต่างๆเข้ารับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์ 9 คนและบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาจากคณะรัฐศาสตร์วิทยาศาสตร์วิศวกรรมศาสตร์เศรษฐศาสตร์ศิลปกรรมศาสตร์สหเวชศาสตร์และอักษรศาสตร์เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม 1,955 คน โอกาสนี้ได้พระราชทานพระราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาใจความตอนหนึ่งว่าผู้มีวิชาจะต้องใช้วิชาของตนด้วยความจริงใจและเที่ยงตรงต่องานต่อเหตุผลความถูกต้องและต่อหลักวิชา ไม่บิดเบือนหลักวิชาหาประโยชน์ที่ไม่ใช่เป้าหมายของกิจที่ทำพร้อมกันนั้นก็ต้องพยายามใช้ความคิดความเฉลียวฉลาดปรับปรุงตัวปรับปรุงงานให้มีประสิทธิภาพอยู่เสมอด้วยการหมั่นศึกษาพัฒนาความรู้ความสามารถของตนให้ก้าวทันงานและทันโลกงานที่ทำจึงจะสำเร็จผลเป็นประโยชน์แก่ตนแก่งานและแก่ส่วนรวมพร้อมทุกส่วน
ด้วยทรงฉายแววพระอัจฉริยภาพในทางวรรณศิลป์ตั้งแต่ครั้งยังทรงพระเยาว์ประกอบกับพระอุปนิสัยที่ทรงรักการอ่านเป็นชีวิตจิตใจ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงถ่ายทอดความรู้และภูมิปัญญาลงในหนังสือพระราชนิพนธ์ที่พระราชทานเป็นสีสันและแสงสว่างทางปัญญาแก่บรรพิภพไม่ว่าจะเป็นบทกวีนิพนธ์ที่งดงามสละสลวยสารคดีท่องเที่ยวที่สนุกสนานบทความทางวิชาการหนังสือวรรณกรรมเยาวชนและหนังสือพระราชนิพนธ์ชุดเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศรวม 42 เล่มดังจะเห็นได้จากพระราชนิพนธ์ลำดับที่ 1 ย่ำแดนมังกรจนถึงพระราชนิพนธ์ลำดับล่าสุดเจียงหนานแสนงามซึ่งนับเป็นหนังสือพระราชนิพนธ์ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ของบทพระราชนิพนธ์ที่ทำให้ผู้อ่านรู้สึกประหนึ่งได้โดยเสด็จไปยังดินแดนต่างๆด้วยตนเองอย่างใกล้ชิดกับพระองค์ด้วยทรงพระวิริยะอุตสาหะพระราชอุทิศเวลาที่ทรงว่างเว้นจากทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจทั้งมวลทรงนำข้อมูลที่ทรงจดบันทึกเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศกว่า 40 ประเทศทั่วโลกพระราชนิพนธ์ด้วยรูปแบบการประพันธ์ที่หลากหลายผ่านถ้อยคำอันงดงามเข้าใจง่ายน่าอ่านและสอดแทรกด้วยพระอารมณ์ขันพร้อมภาพประกอบสวยงามจำนวนมาก
ราชนิพนธ์แต่ละเล่มที่เสด็จในแต่ละเรื่องคือจะมีสาระทางด้านความรู้ที่ครบถ้วนที่สำคัญคืออ่านแล้วไม่เบื่อเพราะอย่างที่ได้เรียนให้ทราบว่าวิธีการเขียนของท่านเนี่ยง่ายเข้าใจง่ายแล้วก็จะมีความสนุกแทรกอยู่ในนั้นด้วย
ทั้งนี้ด้วยทรงตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษาและทรงห่วงใยเยาวชนไทยที่ขาดแคลนเป็นอย่างยิ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเพียรพยายามหารายได้จากการจำหน่ายหนังสือพระราชนิพนธ์เข้ามูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อนำเงินดอกผลพระราชทานความช่วยเหลือเป็นทุนการศึกษาตั้งแต่ระดับประถมศึกษาถึงระดับอุดมศึกษาแก่นักเรียนผู้ยากไร้ในถิ่นทุรกันดารซึ่งเป็นนักเรียนในพระบรมราชานุเคราะห์ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ของพระองค์เองให้มีโอกาสได้รับการศึกษาสูงสุดตามศักยภาพ ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรตามโครงการพระราชดำริต่างๆ จากนั้นทรงเป็นประธานงานเลี้ยงปิดสมัยการฝึกของนักเรียนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าประจำปีการศึกษา 2542 บริเวณกองบัญชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าโดยได้จัดต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีเพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารวมถึงบรรดาญาติได้ร่วมทำกิจกรรมหลังเสร็จสิ้นการฝึกภาคสนามตามศูนย์การฝึกและหน่วยต่างๆทั่วประเทศและเหมือนเช่นทุกครั้งที่ผ่านมาที่ผู้บังคับบัญชาคณะข้าราชการและนักเรียนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าได้จัดพิธีถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2543 โดยทรงปล่อยโคมไฟรวมทั้งมีการแสดงรื่นเริงและเล่นเกมต่างๆโอกาสนี้ได้พระราชทานพระราชโองการให้ผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกนักเรียนนายร้อยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของขวัญถวายเค้กและทรงตัดเค้กพระราชทาน
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเปี่ยมล้นด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันประเสริฐ ด้วยพระราชอัธยาศัยและพระราชจริยวัตรอันงดงามบริสุทธิ์ ทรงเอื้ออาทรห่วงใยผู้ด้อยโอกาสที่อยู่ในถิ่นทุรกันดาร ด้วยทรงตระหนักว่าการที่จะพัฒนาประเทศให้เจริญรุ่งเรืองนั้น จะต้องเริ่มด้วยการพัฒนาเด็กและเยาวชน ซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีค่ายิ่งของประเทศ และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศในอนาคต นอกจากโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ซึ่งเป็นโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตด้านโภชนาการ สุขภาพอนามัย การศึกษา อาชีพ ความเป็นอยู่และสภาพแวดล้อม ยังทรงส่งเสริมการเรียนรู้คอมพิวเตอร์ ตามโครงการเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อการศึกษาของโรงเรียนในชนบท หรือทสรช.ทรงติดตามผลความคืบหน้าและศึกษาดูงานด้านคอมพิวเตอร์อย่างต่อเนื่อง และได้พระราชทานเครื่องคอมพิวเตอร์แก่โรงเรียน ในโครงการทสรช.โรงเรียนละ 20 เครื่อง จำนวน 64 โรงเรียน รวมถึงการฝึกอบรมครู และบุคลากรของโรงเรียนในภูมิภาค ให้สามารถถ่ายทอดความรู้แก่นักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นการสร้างความเท่าเทียมทางโอกาสและความเสมอภาคเบื้องต้น ในการเรียนรู้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อันเป็นรากฐานที่จะนำไปประกอบอาชีพในอนาคต
วันที่ 11 มีนาคม 2543 เวลา 8:30 นาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับรถยนต์พระที่นั่งจากเรือนรับรองหนานเจียว นครจีนาน ไปยังเมืองไทอัน เพื่อทอดพระเนตรภูเขาไทซาน มรดกโลกทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม โดยประทับรถกระเช้าไฟฟ้าจากโล่งเทียนเหมินขึ้นสู่ยอดเขาสูง 1,045 เมตร ที่มีโบราณสถานหลายแห่ง อายุตั้งแต่หลายร้อยปีจนถึงหลายพันปี มีศาสนสถานทั้งของเต๋าและพุทธ โดยมีหนานเทียนเหมินหรือประตูใต้เส้นทางสวรรค์ ถือเป็นทางเข้าสู่อาณาจักรเทพเจ้า ที่สถิตอยู่บนยอดเขาแห่งนี้ ในอดีตกษัตริย์จีนทุกพระองค์จะต้องกระทำพิธีบูชาเทพเจ้าตงเยี่ยต้าตี้และเทพธิดาปี้เสียนหยวนยุ่นแห่งเขาไท่ซานเพื่อความสงบสุขร่มเย็นของประเทศ ศาลเจ้าเทพธิดาปี้เสียนสร้างในสมัยราชวงศ์ซ่งโดยพระเจ้าซ่งหุยจงและพระราชทานเงินก่อสร้างภายในศาลจะมีรูปปั้นเจ้าแม่เอียนกวงและเจ้าแม่ส่งจื้อโอกาสนี้นักพรตศาสนาเต๋าชื่อฟันเย่นจุนได้จัดพิธีสวดประทานพรจากเทพเจ้าให้ทรงพระเจริญ ส่วนวัดสำคัญทางศาสนาพุทธที่ภูเขานี้คือวัดหลิงหยวนซื่อสร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์ถัง จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินยังโรงแรมหัวเฉียวเพื่อเสวยพระกรยาหารกลางวันที่รองนายกเทศมนตรีเมืองไทอันจัดถวายโอกาสนี้ได้ทรงซอร่วมกับวงดนตรีจีนด้วย ในตอนบ่ายเสด็จพระราชดำเนินยังศาลเจ้าขงจื้อเมืองซี่ฟู่ศาลเจ้าแห่งนี้เดิมเป็นที่อยู่ของขงจื้อเมื่อขงจื้อเสียชีวิตไปจึงปรับปรุงขยายบริเวณให้กว้างใหญ่ยิ่งขึ้นและได้จัดเข้าเป็นมรดกโลก ขงจื้อมีนามกำซิวมีชีวิตอยู่ระหว่างปี 551 ถึง 479 ก่อนคริสตกาลเป็นชาวเมืองโจอี้แคว้นลู่ขงจื้อเป็นนักคิดนักการเมืองนักการศึกษาแม้ว่าวัยหนุ่มจะยากจนแต่ได้ขยันศึกษาหาความรู้จึงเปี่ยมไปด้วยภูมิปัญญาและวิทยาการ ขงจื้อได้เดินทางไปยังที่ต่างๆเพื่อถ่ายทอดความคิดทางด้านวรรณกรรมพิธีกรรมและปรัชญาทางด้านการเมืองการปกครองแต่ไม่เคยบันทึกคำสอนลงตำราใดๆคำสอนลัทธิขงจื้อจึงได้มาจากการรวบรวมแนวความคิดที่กล่าวไว้ในโอกาสต่างๆเช่นตำราซูจิงตำราหลุนอี้โดยศิษย์เอก 72 คนของขงจื้อยังได้รับการนับถือมาจนปัจจุบัน ที่ศาลเจ้าขงจื้อมีอาคารสุยหวนเก๋อสำหรับเก็บเอกสารหนังสือและพระบรมราชโองการปัจจุบันมีภาพสลักประวัติขงจื้อบนแผ่นหินทำขึ้นในปี 2135 ฉากภาพของแผ่นแม่พิมพ์ไม้รวม 120 ภาพด้านนอกอาคารมีต้นไปอายุ 500 ปีและทางด้านซ้ายมีอาคารสำหรับพระจักรพรรดิมาเซ่นไหว้ขงจื้อและคำจารึกสรรเสริญคุณงามความดีของขงจื้อที่สลักในสมัยราชวงศ์สงหมิงและจิ้นในการไหว้ขงจื้อต้องคุกเข่า3 ครั้งและกราบไหว้9 ครั้งซึ่งถือเป็นการคารวะสูงสุด ถัดไปเป็นอาคารต้าเฉิงเตี้ยนมีเสาหินสลักลวดลายสวยงามมากภายในมีลายพระหัตถ์พระเจ้าคังซีพระเจ้ากวงสูและตุ้ยเหลียนของพระเจ้าเฉียนหลงในสมัยพระจักรพรรดิจินซีฮ่องเต้ได้สั่งให้เผาหนังสือของขงจื้อขงฟู่ซึ่งเป็นหลานได้แอบซ่อนหนังสือทั้งหลายไว้ในกำแพงที่เรียกว่ากำแพงหลู่และมาพบในสมัยพระเจ้าฮั่นตู่ตี้เมื่อมีการรื้อกำแพง ต่อจากนั้นได้ไปทอดพระเนตรบ้านขงจื้อซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของบรรดาขงจื้อหลายชั่วอายุคนเมื่อปี 1598 ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์จากองค์พระจักรพรรดิเป็นเอียนเซิงกงพระนางสุสีไทเฮาได้พระราชทานอักษรตัวโซ่งซึ่งแปลว่าอายุยืนมาให้ ภายในอาคารมีที่ประทับของจักรพรรดิเฉียนหลงตู้ใส่พระบรมราชโองการซึ่งด้านหนึ่งเป็นภาษาจีนอีกด้านเป็นภาษาแมนจู โอกาสนี้ทรงอักษรจีนพระราชทานแก่สถานที่นี้ว่าขงจื้อสื่อเสียงซื่อไต้ฉวนแปลว่าปรัชญาขงจื้อสืบทอดนิรันดร์และยังได้ทอดพระเนตรพิพิธภัณฑ์ของขงจื้อที่เก็บรักษาสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆของขงจื้อและลูกหลานในตระกูล
Midi, le 29 septembre Thaï à Bangkok, sur l'Alliance française, sont réunis sur ce site. Entre la France et la Thaïlande. D'utiliser, de ne pas
Thai, Thai, Thai. So you plug and you have Thai. Votre Altesse Royale, Mesdames, Messieurs.
พลุของญี่ปุ่น ตอนนี้เรามาที่ท้องฟ้าของกรุงเทพมหานครนะครับ นี่เป็นภาพมุมสูงครับ จะเห็นพระที่นั่งอนันตสมาคม
บรรยากาศวันนี้เหมือนกับท้องฟ้าเป็นใจให้กับค่ำคืนที่เราจะได้เห็นพลุที่สวยงามทั้ง 20 ชุดด้วยกันนะคะ เพราะว่าท้องฟ้านั้นโปร่งใสเหมาะกับการที่ชาวกรุงเทพนะคะ รวมถึงทุกๆจังหวัดในประเทศไทยของเราจะได้ชมกันโดยพร้อมเพรียงกันด้วยค่ะ
ลูกพลุทีเด็ดนะครับคือเลข50นะครับ
ค่ะ
โดยเลข5และเลข0นี่ก็จะปรากฏขึ้นพร้อมกันเลยนะครับหลังจากลูกพลุลูกเดียวกันนั้นซึ่งเป็นเทคนิคที่ทำได้ยากมากนะครับ
เพราะแต่ละชุดนั้นมีความหมาย เริ่มแล้วนะคะสำหรับชุดแรกค่ะ ประโคมชัยทวยไทยเทิดนะคะ เสียงตอนนี้นะคะกระหึ่มกระหึ่มมากทีเดียวค่ะ คิดว่าชาวกรุงเทพมหานครคงจะได้ยินไปพร้อมเพรียงกันนะคะ การยิงขึ้นไปเป็นตับแบบนี้นะคะ ภาษาเทคนิคเรียกว่า Star Mine นะคะ สีของดอกไม้ไฟนี้ยังจะเป็นลักษณะธรรมดาไม่มีรายละเอียดเป็นพิเศษอยู่ค่ะ
ครับเสียงที่ดังกระหึ่มกึกก้องนี่ก็เปรียบเสมือนมโหรี
ท่านผู้ชมคะ ชุดที่3นี้โอ้โหทั่วท้องฟ้าเลยนะคะ ชุดนี้เอกราชยืนยงไตรรงค์สง่าค่ะ เป็นดอกไม้ไฟที่ยิงติดต่อกันเป็นตับขึ้นจาก3จุดจึงเรียกว่า Y Star Mine นะคะพุ่งขึ้นมา3ช่อด้วยกันนะคะ แต่ละช่อได้แก่สีขาวสีแดงสีน้ำเงิน อันหมายถึงสีของธงชาติไทยค่ะ ก็ไม่คงต้องไม่อธิบายเลยนะคะ ภาพที่ปรากฏคงจะสื่อความหมายได้เป็นอย่างดีนะคะ
พลุนะครับเขาจะวางให้เป็น
ค่ะ
มาแตกเป็นชั้นนะครับท่านผู้ชมครับ
ลูกกลม หรือเรียกว่า complete cycle เลยนะครับ concentric เวลาแตกออกนี่จะออกเป็นรัศมีที่กลมดิกเลยนะครับ
ตอนนี้จะมีการแตกตัวแบบซ้อนกันแล้วนะคะคุณเอกชัยคะ นี่คือความสวยงามนะคะ การแตกตัวจะออกเป็นชั้นๆเลยนะคะท่านผู้ชมคะโปรดสังเกตได้ดีนะคะแล้วจะออกกระจายเป็นลูกใหญ่อีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่คือความสวยงามและความพิเศษของพลุไซโก้เฉลิมฉลองกาญจนาภิเษกครั้งนี้นะคะ ชุดนี้จะสื่อความหมายถึงความปลื้มปิติของชาวไทยในวโรกาสมหามงคลค่ะ